พี่น้องมัน สาวอีสานมา มาพ้อเห็ดปวกแล้วพี่น้อง เฮ้ย เป็นหมู่เป็นหมู่เลยพี่สาวอีสานแล้วเห็นปะ
เออเห็นเห็นเห็นเบิดละเห็นเบิดละ
นี่นะ นี่นะเพ่เพ่เพ่เอ้ยพี่พี่น้อง
เก็บเอาก่อนเก็บก่อน
พี่พี่น้องเป็นหมู่เป็นหมู่เลย ฟ้าวเก็บเอาเร็ว คนสิมาเห็น พี่ เอ้ยพี่น้อง
มันก็พอ
พี่น้องพี่ พี่เอ้ย มีแต่ดอกงามๆมีจุ่มจุ่มมีจุ่ม งามคักงามเนี่ยพี่น้องเอ้ย น่ะ เก็บไปเบาเก็บเบาๆสาวอีสานอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวมันสิมุน อย่าฟ้าว
ข้าวตัวคนสิมาเห็น
ว้าย ปาดเครื่องตาเลยพี่น้อง
อืม เบิ่งเบิ่ง
เครื่องตาแล้ว เก็บเอาเก็บเอาคนสิมาเห็น มันคักนี่มันมันมัน มันคักพี่น้อง กินของงานเดี๋ยวจะมาใหม่ก็ได้
แม่นกินข้าวแล้ว
เออ
งานแล้วมาอีกเนาะ
เออ
อืม
เก็บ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 มันคัก
โอเค มัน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 ้
เฮ ยพี่น้อง
กินข้าวแล้วมาใหม่เนาะเนาะ
ดอกอ้วนปึกอ้วนปึกเลยงามคัก
อืม
งามคักงามเนี่ย
กินข้าวแล้วมาใหม่เฮาอุ้ยพี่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 
เอ้ยเท่าไหร่โอ้ย
พี่
ปาดเป็นน้ำไว้อยู่พี่น้องพี่
เก็บมาแล้วมาใหม่เฮา
พี่พี่ พี่
อย่างนั้นแล้วมาใหม่มาใหม่
ปืด ปาดเป็นอันนี้อยู่เนาะ นี่แหละค่ะที่เป็นของเฮาเนาะ
อืม
คนเขามาแล้วเขาก็ได้คือเก่า
เก็บมาแล้วมาใหม่เฮา
เออตันซ้อนครับพี่น้อง
มาแล้วมาใหม่
ตันซ้อนครับ หาหาหา เอ้
มาแล้วมาใหม่
ย ตันตัวพี่น้องเป็นของเฮาเนาะ
ถึงมาแล้วมาใหม่
โอ้ยเครื่องกระตาเลยพี่น้องมัน
อืม
เครื่องกระตาเลยแต่ดอกงาม สุดยอดสุดยอดสุดยอด สุดยอดอีหลี
มาต้องกิน
เหยียบเหยียบมุนเบิดเจ้าเหยียบเห็นมุนเบิดนี่นี่โอ้ย
แต่มันมุนตะเกามันได้น่ะนะ
แม่นบ่
โอ้ยมัน มุนตะเกามันได้น่ะนะ
อือ
สิไม่เหยียบเห็ดนี่ มันมุนตะเกามัน